เมื่อไหร่ก็เนี่ย
เสร็จเมื่อไหร่อ่ะ
เออเสร็จเมื่อไหร่อ่ะ
เสร็จเมื่อไหร่
นานอยู่
บ้านะ เอามาเร็ว
มาแล้วนะ
สวัสดีครับผมมีน
คุณวาเลนไทน์คุณก็แบบว่า
ครับ
หวานจริงใจอยู่นะ
วันช่ำ
หวานไหม
เออ
ภายใต้ความหวานมันยากลำบากมากเลยนะ
เออ
มันยากยังไงคุณ
เราสิ
คือออกกองผมออกกอง
เออ
ดิมก็ออกกองเสร็จกันประมาณคือก็ไม่รู้ทำยังไงไม่รู้ว่าออกกองมันจะเสร็จกี่โมงไงปกติเวลาเราทำงานเราก็เทคิวไว้กองละครมาถึง4 ทุ่มอะไรเงี้ยก็เลยไปจองร้านได้เลทถึง3
เออ
ทุ่ม
เออ
เราก็ดูแล้วว่าน่าจะพอได้ แล้วก็
อ่า
เผื่อเวลานิดนึงจองร้านที่มันใกล้โลที่สุดเลย
เออ
แล้วก็เลยไปทันเวลาพอดี
แล้วรอดไหม
รอด
วาเลนไทน์หวานเนี่ย
ทันเวลาคือแบบทุกอย่างแบบฉุกละหุกมาก
เออ
ดอกไม้ก็แบบวินาทีสุดท้ายเลยได้พี่แอร์ช่วยไว้
โอ
เป็นไป้ตามแผนไหมครับคุณ
ไม่ได้มีแผนนะ <laughs> ก็เอาที่ว่าดีสุดนะตอนนั้น
แล้วนางรู้ตัวไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ใช่
เออแล้วนาง
เพราะว่า
แต่ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะก็ชวนไปกินข้าวกันอยู่แล้วใช่ครับแล้วก็ดอกไม้นี่ก็สั่งมาทีหลังค่ะ
เออ เออแล้วนางว่าไงบ้างเออ
นางว่าไงบ้างคะ
ดีชอบเลย
เออ
เพราะว่า ปกติก็ไม่ค่อยหวานกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ
จริงๆแต่ละปีมันต้องมีวางอะไรให้แบบเป็นเซอร์ไพรส์ทุกปีเลยไหม
ไม่ค่อยนะส่วนใหญ่วาเลนไทน์เราก็มองเป็นเรื่อง ปกติมากกว่าก็ยังคุยกันเลยว่าปกติเราจะไม่ชอบตรงวันด้วยซ้ำ
เออ
ถ้าสมมติว่าทำงานกันอะไรเงี้ยก็อ่ะแบ่งเวลาไปทำงานก่อนก็ได้ไม่ซีเรียสเดี๋ยวค่อยมาก่อนมาหลังอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาให้อะไรคุณคะ
ไม่ได้เลย
อ้าว
โอ้ยน้อยใจ
ทวงไหมต้องมีทวงไหมต้องมีทวงไหม
ทวงไหม
ไม่ได้ทวงเพราะว่าไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วส่วนใหญ่เราก็วันเกิดกันก็ส่วนใหญ่อะไรเงี้ยฮะวันวาเลนไทน์วันอื่นๆก็ไม่ค่อยได้
เออ
จัดเต็มอะไรเท่าไหร่
เออ
แต่มีบอกรักแล้วเนาะ
แต่
บอกรักทุกวันอยู่แล้วใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปแอบได้ยินจากไหนใต้เตียงวะเนี่ย
เรา
สนุกบอกค่ะ
ก็อยู่ เอ้าคนมีความรักเขาต้องบอกรักเป็นเรื่องปกติ
ใช่ไหมล่ะ
เขินแล้วเดี๋ยว
เออแต่
หนังแม่หนังพี่นาคสี่ไหมไม่เอาเลยเหรอ
เมื่อกี้เยอะแล้วค่ะ
เมื่อกี้เยอะ
พี่นาคสี่อะไม่เอาเลยเหรอ
แต่ความรักเราก็แบบพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะเออ
ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆไม่เร่งรีบมีแต่นักข่าวชอบมาเร่งผม
ไม่ได้เร่ง
ไม่
ไม่คืออยากไปงานแต่งงาน
เร่งเหรอ ออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้
เออ
รอไปก่อนอีกนาน
เออ นะ
ปีที่เท่าไหร่นะคะปีนี้วาเลนไทน์คุณ
ปีที่เอาแล้วคำถามวัดใจแล้ว
เอายากแล้วยากแล้ว
คลิปนี้ออกไปนี่โดนอีกแล้ว
เออ
3 4 4 3 4ประมาณนี้
เอ้ย ก็ยังเป๊ะเหมือนเดิมก็ยังเป๊ะเหมือนเดิม
ขับ ผู้หญิงขำแล้วโดนแน่โดนแน่คลิปนี้
เอ้ย
4ครับอ่ะ4เพิ่มไป4
แต่นางก็เป็นคนที่แบบไม่ได้เป็นเหมือนกับมีนใช่ปะที่แบบวันอะไรต่างๆที่แบบ
ไม่ใช่เรารู้สึกว่า ส่วนใหญ่เราก็เอางานไว้ก่อนนะสมมติวันวาเลนไทน์ก็คุยกันมีงานไหมถ้ามีงานก็ไปทำงานไปรับงานก่อน
เออ เออเออ
ยกเว้นอะวันเกิดหรืออะไรแต่ว่าถ้ามันวันเกิดเราทำงานก็ทำได้อะแล้วก่อนหน้านั้นหลังจากนั้นค่อยมาย้อนหลังกันเลย
เออ เออแสดงว่าเงินสำคัญ
ความรับผิดชอบต่องานดีกว่า
<laughs>
ดูดีขึ้นมานิดนึง
เออ
เอาวันไทย ยังไม่ลุ้นเนาะคุณ
ไม่รู้
เข่ามันไม่องไม่อ่อน
บ้านยังไม่หมด
เก็บไว้ก่อนเลยยังไม่ลุ้น
เนาะหรือไง เออ สักกี่ปีดีนะ
สัก
อีกสักกี่ปีดีนะ
อีกสัก
กว้างๆ
อย่า
จะสัก
กว้าง
เลย
กี่ปี
พูดไปเดี๋ยวก็จะเป็นบ่วงรัดตัวเองเปล่าๆอย่าพึ่งกันเลยนะทุกคนก็รอดูไปก่อนแล้วกันขอเป็นแบบ
อ๋อ เออ
puppy love
โอ้ puppy love ตลอดไป
ใช่ไหม ใช่ไหมพอไปแล้วตลอด
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
คุณอีกเรื่องหนึ่งอัปเดตคุณพ่อใช่ไหมได้ป่วยใช่ไหมหรือคุณแม่
คุณแม่ครับคุณแม่
คุณแม่ป่วย
ขอโทษครับคุณแม่เป็นไงบ้างครับคุณ
ดีขึ้นมากๆแล้วครับผมก็ล่าสุดเพิ่งไปเที่ยวกันมาเชียงใหม่
ตอนที่
พาแกไปเนี่ยเพิ่งกลับมาเลยบินกลับมาแล้วก็มานี่เลย
เออ
เออ
ก็อาการดีขึ้นแล้วเดี๋ยวไป recheck นิดหน่อยครับผมคิดว่าไม่น่ามีอะไร
ก่อนหน้านี้คุณหมอว่าไงบ้างครับคุณมีนครับ
ก็เจอ ก้อนเนื้อครับเจอเนื้อร้ายที่ตับ
เออ
โชคดีผ่าตัดทันใช่ไม่ต้องให้คีโม
ตอนที่เจอมันระยะหรือขนาดไหน
ระยะเริ่มเลย
อ่ะ
โชคดีมากคือไม่มีอะไรเลย ญาติป่วย
อ่า
ก็เลยกังวลก็เลยไปตรวจบ้าง
อ่า
แล้วก็เจอ
อืม
แล้วก็
คือไม่ได้มีอาการอะไรออก
ไม่มีอาการด้วยไม่มีอะไรเลย
ตอนรู้ข่าวเป็นยังไงบ้าง
เป็นการ recheck สุขภาพ
เป็นการ recheck
ตอนรู้ข่าวเราเป็นยังไง
ตอนที่หมอบอกผลช็อกเลย
ก็ตอนแรกก็ตกใจแต่ว่าตอนแรกตรวจค่าตับมันขึ้นอยู่แล้วก็เผื่อใจกันไว้บ้างแต่ว่าสุดท้ายก็พอมันเป็นจริงๆก็
อืม
ถือว่าโชคดีแล้วกันที่เจอเร็วเจอระยะแบบระยะเริ่มที่ยังไม่ต้อง
อืม
ส่องกล้องได้ไม่ต้องให้คีโมอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่เดี๋ยวเดือนหน้าไป
อืม
recheck อีกทีว่าเป็นยังไง
เออ
ตอนที่ตรวจ
กับคำว่าเนื้อร้ายถึงคำนี้
ฮะ
กับคำว่าเนื้อร้าย
เป็นเนื้อร้ายใช่ไหม
มันหดหู่ใจไหม
เนาะแต่จริงๆมันก็คือพูดง่ายๆมันก็คือมะเร็งอ่ะ
เออ
หมอก็พูดให้เรารู้สึกดีขึ้นมานิดนึงเนื้อร้ายอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแล้วบ้านเรายังไง
ก็
support ให้กำลังใจกันยังไง
คุณแม่ก็คงไม่ค่อยสบายใจแหละแต่พวกเราก็ต้องพยายามแบบ cheer up เขานะ
เออ
ในฐานะแบบลูกหรือว่าคุณพ่ออะไรเงี้ย
support เป็นยังไง
ก็พยายาม cheer up พยายาม ไม่ให้แกเครียดอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็เนี่ยชวนคุยกันว่าเดี๋ยวรีบผ่าตัดให้มันหายแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันแล้วตัวแกเองกลายเป็นว่าพอหายกลับมาดีขึ้น
อ่า เออ
อยากไปเที่ยวอยากไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่มันก็
อืม
เนี่ยปกติชีวิตนี้แกไม่เคยยอมไปไหนไกลๆเลยนะเนี่ย
จอยกลับมาจอย เออ
รู้สึกตัวเองหายแล้วรู้สึกว่าตัวเองควรต้องออกไปใช้ชีวิตแล้ว
เออ แสดงว่าณตอนนี้ใจจิตใจแม่ก็จอยเต็มที่
ดีขึ้นมากครับแต่ตอนนี้ช่วงนี้เป็นโรคกระเพาะเพิ่ม
เราต้องสั่งคุณแม่ให้กินข้าวตรงเวลาไหมครับคุณ
ใช่ใช่ช่วงนี้ก็ต้องแบบรักษาโรคกระเพาะต่อ
เออ
อืม
ก็ดูแลกันไป
แต่ว่าช่วงนี้อยู่ต้องอยู่ติดหมอนิดนึง
ดูแลกัน ก็ช่วงนี้ก็ recheck กับหมออยู่เรื่อยๆหมอก็นัด3 เดือน6 เดือนอะไรเงี้ย
ตอนที่ทราบผลนะมีนก็ทำทุกวิถีทางเลยใช่ป่ะในการที่จะแบบหาทางช่วยเหลือคุณแม่
โอ้ตอนนั้นก็ปรึกษาหลายคนปรึกษาคุณแม่ต้าด้วยปรึกษาหลายๆคนว่าแบบไปที่ไหนดีไปยังไงต้องทำยังไงอะไรเงี้ยกว่าจะแบบรู้วิธีการก็
เออ
ลองถามหลายทางเหมือนกันก็โชคดีที่แบบ ได้วิธีที่ดีแล้วก็ได้คุณหมอที่น่ารัก เวลาแบบโชคดีพอดีได้เวลาแบบรวดเร็วอะไรเงี้ยภายในแบบ
อย่างของตัวมินเอง
2 เดือนอะไรเงี้ย
เข้มแข็งยังไงบ้างแบบเราอาจจะใจเสียอะไรแต่เราต้องทำให้คุณแม่เห็นว่าเออเราแบบ โอเค
คือเรารู้สึกว่าถ้าเราเสียใจอ่ะ คนที่เขาอยู่กับเราอ่ะเขาได้รับความเสียใจไปด้วยไงถ้าเราแบบหดหู่หรือท้ออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามองในแง่ดีอย่างเดียวว่าโชคดีที่เจอในระยะนี้เพราะคนปกติกว่าจะแสดงอาการมันก็ไปในระยะที่แบบยากจะรักษาแล้วโชคดีมากที่เจอระยะนี้ก็รีบรักษารีบหาย คืออย่างแม่ไม่ได้กลัวว่าจะเป็นมะเร็งแต่กลัวต้องแบบให้คีโมกลัวต้องแบบ ผ่าตัดหรือว่าทำอะไรที่มันยืดเยื้ออะไรเงี้ยก็โชคดีที่ไม่ยืดเยื้อ
เห็นนะ
ค่ะขอบคุณ
นั่นแหละ
โอเคค่ะ
ค่ะคุณแม่หาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
ไว
ไปดูหนัง
ะ
ไปดูหนัง
เถอะ